สวัสดีค่ะ แฟนๆของพิมพ์ใจค่ะ มื้อนี้วันที่ 13 กันยา 66 ค่ะ ก็อ่านคอมเมนต์จากแฟนๆแล้วก็อยากสิฟังกลอนลำเก่าๆนะคะ ซึ่งพิมพ์ใจเองก็ไปค้นหามาค่ะ เป็นของอาจารย์คำเกิง ทองจันทร์ ซึ่งเขียนแก้ให้กับสลักศิลาทอง เอิ้นหาน้องเขียว ตอนเอิ้นหาน้องเขียวเป็นกลอนลำของเฉลิมพล มาลาคำค่ะ ซึ่งเขียนให้กับสลักศิลาทองเป็นคนร้อง อาจารย์คำเกิงก็เลยมาแต่งให้พิมพ์ใจเสียงตอบจากน้องเขียวค่ะ ซึ่งแก้กลอนของสลักศิลาทองนะคะ ก็มาฟังเบิ่งกันแล้วกันค่ะ เพราะว่าหน้าเวทีพิมพ์ใจเองก็บ่ค่อยได้ร้องได้ลำเนาะนะคะ ม่วนบ่ม่วนอดสาฟังเอานะคะ <coughs> ละว่าโอ้น้องเขียวได้ฟังเสียงอ้ายหัวใจแทบขาดตอน เสียงสลักศิลาทอง ฟังเสียงวอนวอนเอิ้นว่าเขียวเอ๋ยเจ้าอยู่ไส ละเขียวกลับเมือบ่ได้ เพราะพ่อแม่จะสั่งหลาย โอ้ย ละอ้ายยังอมเสียดาย ซ้ำอีเขียวผู้ดำเปื้อ วอนวอนวอนเว้า เสียงแฟนเขาฟังแล้วยืนเทิง เสียงเอิ้นหาน้องเขียว เฉลียวหัวใจจนเซ่อ สลักแฟนน้องเคยเจอ พ่อแม่ของเธอจะโหดร้ายทารุณ เขียวยังคิดฮอดอ้าย ไปแต่กายแต่ใจน้องเคืองคุณ เจ้าอย่ามาแลเลี้ยว คืนรักเขียววิวาห์จะวุ่น พ่อแม่ท่านมีบุญคุณ มันไม่สมดุลและตัดใจอำลา โอ้ย ได้ใช้ถึงคราวหน้าชาติสิมามีกิ่งจังหอยพ้อกันใหม่ ชาตินี้มีแต่ให้บ่พอได้ห่วงหา บนท้องฟ้าเดือนจากเป็นข้าวยังพอมีแสงดาวส่องแสงลงใต้ เว้านำใจวาสนามันเขียวน้องตัวดำจนเขียวดำปื้อคือถ่านปากบ่หวานอีกความถนอมอายบ่ไหว ขึ้นรถได้ไปถึงที่สีขอพ่อไปถึงสถานีส่องตาหาอ้าย รถไฟไกลสองกระบวนควายเจ้าบ่กินเลยเพียงเงาอย่ามาเว้าใครเสือเหลือแต่บังน้ำอ้อย อ้อยเว้าอ้อยหา กลับมาหาอ้ายสลา อ้ายเตรียมไว้ถ้ามีของหมั้นแหวนพลอย พี่จะหมั้นพี่จะแต่งเนื้อกลอย อย่ามาอวดแหวนพลอย อวดเขียวตายใจ เพราะรู้ว่าพี่แต่งงานแล้วน้องเขียวใจแป้วจะกลับไปทำไม เจ๊แก้วฟังแล้วตายใจพอนานปานใดจะรักเขียวเหมือนเดิม พี่จ๋าลืมเขียวเสียเถิดอย่าให้มันเกิดความทุกข์เพิ่มเติม รอยล้นน้องไม่เคยเห่อเหิมรักพี่เหมือนเดิมแต่อยู่อย่างจำใจ เสียงใจได้หวานหวานยังจือเสียงใจได้หวานหวานยังจือนามสกุลปื้อปื้อบ่ทะละไรเปลี่ยนแปลงบ่อยากแกล้งเอาของเพิ่นใจมองให้สลักศิลาทองคิดว่าตายเสยอายว่าเขียววัดตายแล้ว ค่ะก็ อาจสิบ่ม่วนเท่าที่ควรค่ะต้องขอโทษขออภัยแฟนๆไว้หลายหลายค่ะหน้าเวทีกับพิมพ์ใจเองก็ พยายามอยู่ค่ะต่อไปนี้ล่ะ เอามาฟังบ่หวงแต่อย่าควงให้เห็นกันแล้วกันค่ะ โอ้ยได้ใช้เว้าแรงใจคันบ่มีไปห้ามพออยากตามไปยิงให้เราเล่าจริงค่าที่กฎหมายมีผูกมันพอได้ยินตรอง ความมักน้องทุกสิ่งห่วงแหนแม่นสิเอาเงินคำถูกลงสิบล้อย่อมาให้สมใจแลกเปลี่ยนบ่เคยกักขัดเตือนยังมันดังวัง น้องช่างดีกว่าเขารักกุ้มใจจริงนักมาแค่เลิกควงกันมา จูจีคุยกันละต่อหน้ามันปวดอุราแทบจะบ้าจริงๆอยากร้องให้ดังก้องหูให้โลกได้รู้ว่าคนอื่นเขาชิง เห็นเขาสำอ้อยอ้อยยิงโมโหจริงๆอยากจะฆ่าเขาตาย มองเรามาละเศษกระดาษเขาจึงมักอาจทำลายลงไป จะก็มีกรีดดูหัวใจว่าเลือดข้างในสีดำหรือแดงหรือเขาแกล้งเขาแสดงจัญญาตัดหน้าคนโง่หรือเขาแกล้งเขาแสดงจัญญาตัดหน้าคนโง่โตมาคนบ่โกเงินใส่บ่ลาย เกินและอายใจไรนะเธอเมื่อฉันเพ้อเธอก็ควงใครมาลืมสัจจามันช้ำมันชอบมันคนออกหอกเสียบฝังกลางใจ คนมองไม่สังบ่หลิงเห็นใจต้องทุนไว้เพียงมองไฟถนอมบ่ให้ใจเจ้าคุณมัว มุนอ้วตัวหรือน้องสัวแนวใดสังตัดใจทำโลกบ่จงเลยทำได้ คิดคิดไปหรือตัวเองบ่ของแสดงเป็นตัวร้องให้นางเอกเขาเลื่อนคือจะเขาว่าเพิ่นใจน้อยสักเป็น ไม่เห็นได้ฟังแต่ข่าวแม่ควงรอบเจ้าทาแม่ควงกันมาแต่นี่มันต่อหน้าต่อตามันช่างปวดอุราพี่จ๋าอย่าทำสงสารหัวใจฉันเถิดโลกให้ฉันเกิดเป็นหญิงตาดำๆแม่ไกลจะสร้างบาปสร้างกรรมหยุดเถิดอย่าทำขอร้องเถิดคุณหัวใจวุ่นพอแต่มองเห็นคุณฉันละต้องใจอ่อนหัวใจวุ่นพอแต่มองเห็นคุณฉันละต้องใจอ่อนเป็นหนาวหนาวคอนหอนคือไข่บ่มใน ไม่ไปไม่เห็นพออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาทำย่ำยีหัวใจไม่เบื่อเขาสักทีอย่างว่าเขาดีทนได้ทนไป พี่จ๋าจงบอกน้องแก้วทำอย่างที่แล้วทำเพื่ออะไร ควงกันอย่างสะสมใจ ไม่แกล้งจะให้น้องตายทั้งเป็น ไม่เห็นหัวใจพันผูก มันบอกไม่ถูกไม่รู้เป็นอย่างไร อยากหนีไปให้ไกลๆ ข้ามน้ำฟ้าได้ดำดินบินบน หัวใจโยน ใจโยนมันเหลืออดเหลือทน พออยากฮ้องให้ส่วงนางบ่หวงดอกอ้าย กะให้หน้าอยากควง คิดกว้างๆ แต่ควงใส่เต็มตา คิดกว้างๆ แต่ควงใส่เต็มตา พออยากหาปืนยิงให้วิ่งลงเด้อาย ให้วิ่งลงเด้อาย ขอบคุณหลายๆ นะคะ แฟนๆ ที่ติดตาม เอาส่ำนี้กันแล้วกันค่ะ มื้อหลังฟังใหม่นะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่เป็นแฟนซอยให้การสนับสนุน สวัสดีค่ะ